อันนี้ก็เป็นดินที่เราจะเตรียมลงปลูกใหม่นะครับ ดินเก่าส่วนหนึ่งมันจะแข็งๆนะฮะ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่เศษใบไม้ แล้วก็ใส่ ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วส่วนมากก็จะต้องมานั่งขนผสม คนมันเข้าด้วยกัน ผมก็เนี่ยใช้ไอ้เนี่ย ปั่น เหมือนคุ้ยดินนะฮะ ก็ต้องค่อยๆกดฮะ ดินมันจะแข็งๆ แต่มันทุ่นแรง ทุ่นเวลาไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็สว่านถ้าจับสองมือมันก็ง่ายหน่อยนะครับ แต่นี้ก็ถ่ายคลิปไปด้วย ถ้ากระถางใหญ่ๆกดปื๊ดเดียวนะฮะ อันนี้กลัวมันกระเด็น เนี่ยพอยัดเข้าไปแล้วกดสวิตช์ตัวเนี้ย แล้วให้มันคลายกลับ ก็ มันก็จะ ปนเศษไปได้ถึงข้างล่างเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ใส่กิ่งไม้ไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็จะทำกระถางถัดไปก็ รวมๆแป๊บเดียวเองครับ แล้วมันลงไปได้ลึกด้วย ถือว่าโอเคทุ่นแรงไปได้มากเลยฮะ